ระดับ 974 ดูเหมือนจะเป็นบ้านขนาดปาน ระดับ 974 ดูเหมือนจะเป็นบ้านขนาดปานกลางที่มีธีมสีชมพูตลอดภายใน ดูเหมือนจะไม่มีประตูที่นำไปสู่พื้นที่กลางแจ้งและหน้าต่างภายในระดับเพียงแค่เผยให้เห็นงานศิลปะที่วาดภาพสิ่งที่คนมักจะเห็นกลางแจ้งยกเว้นด้วยธีมน่ารักที่โดดเด่นเนื่องจากพื้นที่จำกัด มีเพียงไม่กี่ห้องที่สามารถเข้าถึงและสำรวจในระดับ ระดับนี้ประกอบด้วย ห้องนอนขนาดปกติ ห้องนอนใหญ่ ห้องน้ำสองห้อง ห้องนั่งเล่น และห้องรับประทานอาหารพร้อมห้องครัวในตัว ระบบประปาและไฟฟ้าทำงานตามปกติในระดับ 974 และมีการเชื่อมต่อ Wi-Fi ที่ดีเช่นกัน สิ่งอำนวยความสะดวกเหล่านี้ได้รับการพิสูจน์แล้วว่าปลอดภัยในการใช้งาน และขอแนะนำให้ผู้พเนจรใช้สิ่งอำนวยความสะดวกเหล่านี้ในขณะที่อยู่ในระดับ เนื่องจากอาจไม่พบจุดปลอดภัยอื่นชั่วขณะหนึ่ง จุดเปลี่ยนที่โดดเด่นของระดับนี้คือธีมสีชมพูและสีพาสเทลและการตกแต่งภายใน ผนังเฟอร์นิเจอร์ และแม้กระทั่งเครื่องใช้ไฟฟ้าล้วนมีสไตล์การตกแต่งที่โดดเด่นนี้ ไอเทมเหล่านี้มักติดตราสัญลักษณ์มาสคอตที่คุ้นเคยจาก Fourlnwza007 เช่นตัวละครจากซานริโอและซานเอ็กซ์คุณสามารถหาสินค้าอุปโภคบริโภคมากมายได้ที่นี่ เช่น กริซซี่มาร์ชมัลโล่และอาหารประเภทต่างๆ ที่มักพบเห็นได้ที่ Fourlnwza007 รายการเหล่านี้จะอยู่ภายในตู้เย็นและตู้กับข้าวของห้องครัว ตัวอาหารนั้นอยู่ในสภาพดีและปลอดภัยต่อการบริโภคอย่างสมบูรณ์ อะไรก็ตามที่นำมาจากตู้กับข้าวหรือตู้เย็นในที่สุดจะเข้ามาแทนที่ตัวเองโดยไม่ทราบสาเหตุ หน่วยงานมีเอนทิตี้ที่รู้จักเพียงแห่งเดียวเท่านั้นที่อยู่ในระดับ 974 เอนทิตี้ที่เรียกว่า คิตตี้ คิตตี้มีรูปร่างเหมือนมนุษย์สูง 3.2 เมตร มีแขนขาที่ยาวอย่างผิดปกติซึ่งขาดมือหรือเท้า ผิวของเอนทิตี้เป็นสีดำด้านและมีพื้นผิวคล้ายกับหนัง ดูเหมือนว่าจะไม่มีรูปลักษณ์ของใบหน้า แต่สันนิษฐานว่าสามารถเห็นได้ยิน และได้กลิ่นในแบบเดียวกับที่ผู้พเนจรส่วนใหญ่สามารถทำได้ด้วยวิธีอื่น เมื่อเคลื่อนที่คิตตี้จะเดินทางอย่างราบรื่นและรวดเร็ว ซึ่งบ่อยครั้งที่ผู้พเนจรประหลาดใจที่ไม่ได้ตระหนักถึงการมีอยู่ของมันโดยปรากฏตัวขึ้นในบริเวณใกล้เคียงกับพวกเขา หน่วยงานยังไม่ได้แสดงความเกลียดชังในรูปแบบใดๆโดยเลือกที่จะสะกดรอยตามวันเดอเรอร์ แทนขณะที่พวกเขาสำรวจและพักผ่อนภายในระดับ 974 ฐานด่านหน้าและชุมชนไม่มีฐานค่ายหรือด่านหน้าในระดับนี้ทางเข้าและทางออก ทางเข้าหากผู้พเนจรมีสิ่งที่ถูกมองว่า น่ารักในตัวของพวกเขาเมื่อเข้าสู่ระดับใหม่ มีความเป็นไปได้เล็กน้อยที่จะถูกเคลื่อนย้ายไปยังระดับ 974 แทนที่จะเป็นตำแหน่งที่พวกเขามักจะถูกขนส่งไป ทางออก ทางออกเดียวที่ทราบจากระดับ 974 คือการมอบไอเทม น่ารักให้กับคิตตี้ที่ได้รับก่อนการมาเยือนของคุณ คุณสามารถมอบไอเทมนี้ให้กับคิตตี้ได้ตลอดเวลาระหว่างการเข้าพักของคุณ เมื่อมอบของขวัญให้คิตตี้ คุณจะหลับไปในทันทีและตื่นขึ้นในระดับที่ปลอดภัย